สวัสดีค่ะ ภักวิภาพรหมเลิศค่ะ การจากไปของสตีฟ จอบส์ทำให้ทุกคนต่างพูดถึงความยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะนักคิดนวัตกรรมของโลกอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าความจริงแล้วยังมีอีกหลายเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน สตีฟ จอบส์เป็นพวกที่กินแต่พืชผักผลไม้ โดย Apple เป็นสิ่งที่เขาชอบที่สุด มันจึงกลายเป็นชื่อของบริษัท ตอนที่มีการกำหนดหมายเลขพนักงาน เขาได้หมายเลขสอง ในขณะที่ผู้ร่วมก่อตั้งได้หมายเลขหนึ่ง นั่นทำให้เขาสู้สุดใจ ขอใช้หมายเลขศูนย์ โดยให้เหตุผลว่ามันมาก่อนหมายเลขหนึ่ง รู้หรือไม่ว่าฟอนต์ตัวพิมพ์ใน Macintosh รุ่นแรก ถูกประดิษฐ์ขึ้นในช่วงที่เขาเรียนวิชาคัดลายมือ แล้วก็เมื่อครั้งที่เขาต้องการจะแนะนำ iPhone เข้าสู่ตลาด เขาก็ใช้ iPhone โทรไปหา Starbucks เพื่อที่จะสั่งกาแฟลาเต้ถึง สี่พัน แก้ว ก่อนหน้านี้เคยมีคนปล่อยข่าวลือว่าเขาตายในช่วงปี สองพันแปด แต่นั่นไม่เป็นความจริง แต่ว่าคราวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อมีการยืนยันว่าเขาได้ลาโลกไปแล้วจริงๆ จึงเหลือไว้เพียงตำนานนักคิดค้นแห่งโลกของการสื่อสารเท่านั้น